โจน
มันนัวแล้ว
นะสวัสดีครับพี่น้อง
โล
<laughs> ซอยจุ๊นำกันนี่
อื
อืมไหนกินมั้ย
มพี่น้องครับ
เวลาตีห้า
ที่ไหนแล้ว ซอยจุ๊ได้ครับเด้อ
ล่าวพักใส่พี่น้องงัวน้อยเข้าสวนนี่
เออ อือหือ
อืม
อื้อหือ
นั่นแหละแห้ง อืม มันบ่ลวก
เอาบ่ เริ่มบ่
อืม มันบ่สิลวก
กินเลย
เอามาลวกเนี้ย
เอาไหม
มาลวก
คำใหญ่ๆดู
บ่บ่
คำแง่เลยครับเด้อ
ยังไม่ลวกเลยเส้น
บ่
นะ
เดี๋ยวข้างนั้นกัน
ไปเยอะ
อือหื
อืม
อ
แซ่บปะ
อืมตาครับ อืม อืม
อืมได้อยู่
จุตอนเช้า แซ่บ
ยังไม่ได้นอนเลยครับเด้อ
ตื่นเช้าแท้จ้า
อืมแม่เรียน ตัวต้องเห็น
อืม
อืม
แซ่บนัว
เห็นซอยจัวยังสี่เลยกับแก้มให้ดีขึ้นเหล่าขาวได้พี่น้อง
หมดแล้ว
มาได้ครับพี่น้องเอ้ยมาได้อตับหวาน
เออ
แซ่บ
เราไพ่บลูคือรู้แม่นดอกผม
อืม
อืมแซ่บ
จางอยู่บ่
อืม
ก็ดีแล้ว
จางอยู่บ่ ข่อยว่าจางอยู่เด้ คือปากข่อยจาง
ยัง
นี่ไป
เลย
ข่อยก็อยากจางอยู่
ไอ้แบบกินบอล
มาหาสละ
กิน
เอาไปลวกแล้ว
กินกินนะเนี่ยลวกครึ่งนึง
ไอ้
อืม
ไอ้ลวกไปไหน
ปากมัน
เอ๊ะ แดง
กระโดดปกได้ ใช่ใช่ใช่